23,000 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ 23,000 สั่งไปแล้ว สลักชื่อด้วยมีป้ายติดเลยแล้วก็สลักชื่อคนตื่นธรรม กูสั่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูจะอ่านโชว์เลย อาจารย์เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ15-16 ปีที่แล้วอ่ะ อ่านแบบผ่านๆข้ามๆมาเลยจำไม่ได้แล้วอ่านฉบับหลวงมันมีอยู่ที่วัดไง ก็ไม่เคยอ่านอีกเลยมาอ่านจาก5 เล่มจากพระโอษฐ์กับพุทธวจนะของวัดนาป่าพง ถึงเวลาที่ต้องอ่านแล้วล่ะดูทรงแล้วนะ ปีหนึ่งกูจะอ่านจบไหมเนี่ย45 เล่ม เดี๋ยวเอาเวลาบนรถนี่แหละมีเวลาบนรถบ้าง บนรถไลฟ์สดบ้างอ่านหนังสือบ้าง เพิ่งซื้อมา 23,000 กว่าบาทพร้อมตู้เลยนะ พร้อมตู้เลยหนังสือเนี่ย45 เล่มน่าจะประมาณ 15,000 แล้วก็ตู้อีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วรวมกันแล้วประมาณ 23,000 กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ 23,000 กว่าบาท ใช่ 23,500 บาท23,500 บาทใช่แล้วใช่แล้ว23,500 บาท เดี๋ยวนะ มันจะมี ราคาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้45 เล่มเนี่ยราคาชุดละ 15,000 บาท แล้วก็พร้อมตู้พระไตรปิฎกราคา 8,500 บาท กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเขาส่งฟรี ก็ได้มาในราคา 32,500 บาทพอดีสวยสวย แล้วเขาก็สลักชื่อมาเลยไอ้แหลมก็ไม่ได้ส่งมาให้กูไว้แหลม ส่งรูปมาให้อาจารย์หน่อยสิว่ามันดูไลฟ์สดอยู่ปะวะ รูปที่เขาเขียนไอ้ชื่อคนตื่นธรรมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูโม้อีกไม่ยอมไม่ได้ซื้อจริง ไม่ได้เลยอีพวกนี้ต้องมีหลักฐาน โทรศัพท์กูก็เซนซิทีฟแสงเยอะเกินไปมองไม่เห็นนี่ ตู้หนึ่งนี่ยกตู้เลยไม้สักอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเขียนข้างบนจารึกไว้ว่าคนตื่นธรรม แล้วบนหัวสุดเนี่ยเขาจะเขียนว่าตู้พระไตรปิฎกของมหาจุฬาอะไรสักอย่างไอ้มหามงกุฎอะไรสักอย่างนี่นะ ซื้อจากของ ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซื้อจากของธรรมสภาบรรลือธรรม กูมีเป็นของตัวเองแล้ว เอาเวลาตรงไหนอ่านก่อนมึงไม่ต้องกังวลนะกูมีเวลากูมหัศจรรย์กูบอกให้ มึงรอดูได้เลย ถ้าเวลากูตั้งใจอะไรแล้วถ้ากูมีวินัยกูทำสุดกูบอกให้กูทำจนสุด ไม่มีหยุดง่ายๆ กูจะขวนขวายหาเวลามาจนได้มึงรอดูเถอะ เดี๋ยวรอมาก่อน รอตู้ได้ก่อนเดี๋ยวกูจะมาวางโชว์พวกมึง ว่ากูซื้ออะไรเดี๋ยวกูถ่ายรูปลงให้ดู2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวอาจารย์มีรับแขกชุดสุดท้ายมูลนิธิ เขาจะเข้ามาที่นี่เดี๋ยวรับแขกช่วงสุดท้าย น้ำจะหมดแล้วเดี๋ยวอาจารย์อาจจะขอเบรกก่อนนะ อาจจะขอเบรกก่อนอาจจะขอหยุดไลฟ์สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ไปแล้ว อีกแป๊บหนึ่งก่อน นิพพานไปทางไหนนิพพานไม่มีที่ไปอะนะไม่มีทางไป นิพพานคือนิพพานดับไปเฉยๆ ฆ่ามดบาปไหมบาปสิ พุทธวจนะที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์สอนเป็นเช่นเดียวกับที่อาจารย์เบียร์สอนใช่ไหมครับใช่ก็เรื่องเดียวกันน่ะ ถ้าเราจุดยากันยุงเพื่อไล่ยุงเราจะบาปไหมไม่บาปอะนะ เราแค่ไล่เราไม่ได้ฆ่ามันนี่ ผมเก็บเงินอยู่ข้างทางได้80 บาทจะบาปไหมครับไม่ควรเก็บนะมันไม่ใช่เงินเรา คนสักลายสามารถบวชเป็นพระได้ไหมได้ มันไม่มีข้อห้ามอะนะ คนด่าเราแบบแรงมากเราก็ขอโทษส่วนที่ผิดแล้วเราอโหสิกรรมให้กับเขาแต่เขาไม่อโหสิกรรมให้เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึง มึงไม่ต้องไปสนใจมึงขอโทษแล้วคือจบมันไม่จบเรื่องของมันให้มันไปรับวิบากกรรมของมันเอง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเจดีย์ว่าอย่างไรครับก็สอนว่าเป็นสิ่งที่ควรสร้างแก่บุคคลที่สมควรแก่การสร้างให้ นิพพานหมายถึงดับศูนย์หรือเปล่าครับไม่ดับศูนย์จะดับเย็น ห่มผ้าทำไมเรื่องของกูโอ้ย กูห่มผ้าไปหนักอะไรกับบานมึงเนี่ยฮะกูจะห่มผ้าก็เรื่องของกูมึงจะมาถามทำไมว่าห่มทำไม กูจะทำอะไรเป็นเรื่องของกูอ่ะกูจะต้องตอบมึงด้วยเหรอว่าทำไม อยากให้แฟนเก่ากลับมาตอนคิดถึง ต้องทำยังไงครับ มึงไปกินยาแล้วนอนไป บางครั้งใจเรามันหลุดไปคิดไม่ดีพอดึงกลับมาได้ก็หลุดไปคิดใหม่ทำยังไงดีคะ ฝึกสิจ๊ะฝึกอย่าให้มันหลุดสิจ๊ะฝึกจ้าทำยังไงดีทำเหมือนเดิมนั่นแหละจนกว่ามันจะจ่อลงที่ลมอย่าให้มันหลุด ระหว่างห่มผ้ากับศึกษาอริยสัจสี่เราควรทำอะไรก่อนอ๋อโง่ๆอย่างมึงต้องห่มผ้าก่อนนะ ถ้ามึงศึกษาอริยสัจสี่กูว่าไม่ได้กูว่ามึงหนาวตายก่อน กูแนะนำห่มผ้าก่อนแล้วค่อยไปศึกษาอริยสัจสี่ แต่ถ้าตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ศึกษาอริยสัจสี่ก่อน แต่กูว่าโง่ๆอย่างมึงเนี่ยตายก่อนและแข็งตายกว่าจะศึกษารู้เรื่องกว่าจะศึกษาจบนะแข็งตายก่อนกูแนะนำให้มึงห่มผ้าก่อน แล้วค่อยไปศึกษานะ ห่มแบบพระเลยไม่ไปบวชเลยเล่า กูห่มแบบพระตอนไหน พระบ้านมึงใส่ผ้าสีขาวเหรอฮะ มึงไปเอามาจากไหนพระวัดไหนเดี๋ยวกูจะไปดู พระวัดไหนใส่จีวรสีขาว พระวัดไหนใส่ผ้าผืนแค่นี้ นี่มันผ้าคลุมไหล่เนี่ยพระวัดไหนแต่งตัวอย่างนี้ไหนกูขอดูหน่อยพระวัดไหน แม่ มึงอย่ามาเล่นกับกูนะ เฉาะกระบาลก็ให้ คนอะไรมันโง่ได้มากขนาดนี้ เขาจะยิงเราเราควรยิงเขาก่อนไหม ก็ได้มันก็ติดคุกไงแค่นั้นเอง จริงเหรอพระพุทธเจ้าเป็นคนมาก่อนมีเมียด้วยอ้าวก็ต้องจริงสิพระพุทธเจ้าเป็นคน มันจะไม่จริงได้ยังไงพระพุทธเจ้าก็เป็นคนอย่างเรานี่แหละ มึงเรียนหนังสือที่ไหนกันมาเนี่ยกูอยากจะรู้มากเลยแต่ละคำถามแต่ละคำถามนะ เหมือนเดินผ่านเข้าไปในโรงเรียนอ่ะ ผ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บเข้าประตูหน้าออกประตูหลังเลยอย่างเงี้ย แล้วมึงก็บอกว่าเรียนจบแล้วอะนะ อันนี้เขาไม่ได้เรียนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกเรียนนะเขาเรียกว่าเดินผ่าน ร่างทรงทักว่าตั้งศาลภูมิไว้หน้าบ้านแล้วจะ ร่ำรวย ขึ้นจริงไหมคะโอ้ย บ้านกูเนี่ยมีศาลอยู่ไม่เห็นจะรวยเลยเนี่ย เอาอะไรมาร่ำเอาอะไรมารวยเพอเจอ เอาเก้าอี้วางได้เลยจ้ะ เดี๋ยวอาจารย์ออกแล้วพอเหนื่อยแล้ว ได้เวลาพักแล้วไลฟ์มานานแล้ว เหนื่อย ไปเดี๋ยวไปแล้ว อย่าลืมนะอาจารย์ จะ ใครต้องการร่วมบุญนะบุญทองคำวัดป่านาคำน้อย1 กิโลกรัมแล้วก็บุญวัดพระบาทน้ำพุนะ ให้กดไปที่ ID Line @ สาธุนะ ID Line @ แล้วก็สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU กดเข้าไปใน Line OA แล้วมันจะมีเมนูให้เลือกกดเลือกตามนั้นเลย ตามกำลังทรัพย์ของตนนะอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองนะ ขอตัวละพรุ่งนี้เจอกัน ที่ไหนวะลพบุรีพรุ่งนี้อาจารย์เดินทางไปลพบุรีแต่เช้านะไปเจอกันที่นู่นที่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไปถามแอดมินกันแล้วเอาแล้วกันนะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้ฟังธรรมในวันนี้ด้วยนะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ โรบินสันลพบุรีเหรอ